สวัสดีแฟนรายการส่องทะลุฟ้านะคะ วันนี้มาพบกับรายการดวงจีนส่องทะลุฟ้าเช่นเคยนะคะ สิบสอง นักษัตรค่ะ ก็ปฏิทินของเรานะคะ ปฏิทินรวยทะลุฟ้าของปี หกสาม เนี่ยก็เข้ามาไม่ต่ำกว่า แปด งวดแล้วนะคะ ได้เข้าห้องหวยชมคลิปวิดีโอฟรีด้วยนะคะ แล้วก็ของปี หกสี่ เราก็เปิดสั่งจองแล้วค่ะ มีจำนวนจำกัดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถติดต่อเข้ามาที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า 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 ค่ะ หรือ แอด ไอ ดี ไลน์ นะคะ ศูนย์ หก สาม สี่ สี่ ห้า เจ็ด แปด เจ็ด แปด ค่ะ สวัสดีค่ะครูวี
สวัสดีค่ะคุณมุก
ก็ดวงจีนส่องทะลุฟ้าของเรานะคะ มาที่ปีขานค่ะ
ค่ะ ปีขานเนาะในเดือนพฤศจิกเนี่ยเริ่มตั้งแต่วันที่เจ็ดพฤศจิกถึงประมาณหกธันวานะคะในช่วงนี้จะนับเป็นเดือนติงไห ไหตัวนี้จะฮะฮะหมายถึงรวมรวมเข้ากับคนปีขานก็คือมาเสริมเข้าไป
อืม
งั้นคนปีขานเดิมทีจะเป็นธาตุไม้พอเสริมด้วยไหตัวนี้ เข้าไปเนี่ยในดวงเนี่ยจะเป็นการเสริมส่งในธาตุไม้ให้เยอะกว่าเดิมเพราะว่าไหเป็นธาตุน้ำธาตุไม้ส่งธาตุน้ำส่งเสริมธาตุไม้
อื ม ธาตุไม้
ทำให้ส่งเสริมปีขานให้แข็งแกร่งมากขึ้นดังนั้นดวงขอ้งคนปีขานในรอบเดือนนี้ถือว่าดีเด่นถึงแม้จะมีอุปสรรคเข้ามาด้วยก็ตามนะคะ
โอ ค่ะ แต่แข็งแรง
อ่าแต่มีผู้ให้การช่วยเหลือเพราะว่ามีแบบพลังจากภายนอกดาวดีเข้ามา
ดาวดี
เสริมเข้ามาตรงนี้นะคะทำให้เกิด
ค่ะ
ในเรื่องงานเนี่ยจะมีความคิดที่ค่อนข้างสร้างสรรค์แนวใหม่
อืม มีความคิดใหม่ๆขึ้นมาตลอด
นะคะ ใช่ รวมทั้งมีคนให้คำแนะนำใหม่ๆเกี่ยวกับการงานซึ่งนำไปประยุกต์ใช้ได้
ค่ะ ค่ะ ก็สิ่งใหม่ๆจะเกิดขึ้นมาตลอดเลย
ใช่ค่ะคุณมุกดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำนายไว้เนี่ยนะคะไม่ได้ให้เชื่อ
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามนั้นเพราะว่าเราทำนายแค่ระดับใช่ไหมคะระดับปี
อืม ค่ะรับปี
ยังไม่ได้เจาะลึกไปถึงเดือนเกิดปี
ปีเกิดหรือ
วันเกิดและเวลาเกิดของแต่ละท่าน
เจาะจงบุคคล
ใช่ใช่ค่ะอันนั้นเราให้เป็นแนวทางแล้วแนวทางตรงนี้นำไปเพื่อ
ค่ะ
เพื่อที่จะ
ดำเนินชีวิตเป็นไกด์ไลน์ชีวิตนะคะ
ใช่ เป็นไกด์ไลน์ในช่วงนี้วางแผนนะคะสิ่งดีเราเตรียมการไว้รองรับให้เต็มที่
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่ไม่ดีถ้าทำนายแล้วได้สิ่งที่ไม่ดีเราเตรียมการวางแผนเพื่อจะหลีกเลี่ยง
ก็ไปเป็นประจำเดือน
ใช่ให้ผ่านไปด้วยดีอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
อันนี้เป็นวัตถุประสงค์หลักเลยของดวงจีนของเราใช่ไหมคะคุณมุกอืมอันนั้นนะคะ
ค่ะ
ในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์และการมีคนให้คำแนะนำไอเดียใหม่ๆสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะคะ
อืม ค่ะ
สำหรับคนปีขานในเดือนนี้แล้วก็
ก็การเงินล่ะคะ
ไม่เน้นนะไม่เน้นเสี่ยงโชคที่มีความเสี่ยงสูงในชั่วโมงนี้อ่ะโอกาสเสียมากกว่าโอกาสได้
อืม ก็นิ่งๆไว้ก่อน
ใช่ค่ะใช่ค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงทุนซื้อหุ้นซื้อพันธบัตรหรืออ่าเป็นพวกเสี่ยงโชคในสลากออมสิน
ค่ะ ค่ะ
ก็อย่าได้เยอะอย่างนี้นะคะอืม
แต่ก็ติดรัฐบาลไว้นะคะ เพราะว่าเลขในปฏิทินรวยทะลุฟ้าของเราเนี่ยเข้า
อืม อืม
แปด งวดแล้วอะค่ะ
โอ้โห แม่นเยอะเนาะอ่าน่าสนใจมากทีเดียวค่ะต้องปีใหม่นี้ต้องซื้อ
ค่ะ ต้องซื้อติดไว้หรือว่าสั่งจองของปี หกสี่ ได้เลยค่ะ
ถึงจะเข้าห้องหวยได้ใช่ไหมคะอ่าค่ะนะคะในส่วนของสุขภาพของคนปีขานนะคะให้ระวังในเรื่องของสายตาและหลอดเลือดค่ะเพราะว่าจะเป็นเดือนที่ธาตุน้ำเข้ามาดาวธาตุน้ำเข้ามาเสริมในดวงค่อนข้างเยอะจะทำให้มีภาวะของเรื่องของหลอดเลือดเนี่ยนะคะมันจะเป็นธาตุไฟก็คือธาตุน้ำเข้ามาทำให้ธาตุไฟอ่อนจางลงอาจจะทำให้เกิดปัญหาด้านหลอดเลือด
ใช่ค่ะ อืม อื ม ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม
ได้ในบางท่านที่อาจจะมีอาการอยู่แล้วเดิมที
ค่ะ
นะคะในจังหวะนี้ก็ให้โดยเฉพาะช่วงหน้าหนาว
เลือดลม ค่ะ
ช่วงหน้าหนาวให้ระวังในเรื่องของหลอดเลือดหลอดเลือดหัวใจอะไรอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
มันมีโอกาสที่จะเกิดปัญหาขึ้นได้ในผู้สูงอายุนะคะอืม
ค่ะ
ส่วนเรื่องสายตาก็เกี่ยวข้องกับระบบน้ำในร่างกาย
อ๋อ ค่ะ
นะคะนี่คือคร่าวๆของคนปีขานในเดือนพฤศจิกค่ะ
ค่ะ ปีขาน ค่ะ เดี๋ยวเรามาสรุปให้กับชาวปีขานกันนะคะ
ค่ะ
การงานดีค่ะ
อืม
ถึงแม้จะมีอุปสรรคเข้ามา ก็ยังมีคนมาช่วยเหลือของเรื่องการงานนะคะแล้วก็จะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นตลอด
ใช่
ความคิดไอเดีย หรือคน
ใช่
ชี้แนะในสิ่งใหม่ๆนั่นเองนะคะ
ถือว่าดีเลย
แต่การเงินเนี่ยไม่เน้นเสี่ยงโชค แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่เสี่ยงเลยนะคะก็
ค่ะ ค่ะสามารถลงทุนได้
ลงทุนได้แล้วก็ซื้อรัฐบาลติดไว้นั่นเองนะคะของปฏิทินรวยทะลุฟ้าของเรานั่นเองนะคะ
อืม <chuckles> ค่ะ
แล้วก็ด้านของสุขภาพเนี่ยก็เรื่องของสายตาแล้วก็หลอดเลือดนะคะ เพราะอย่างที่ครูวีบอกว่าหน้าเป็นหน้าหนาวด้วย
เป็นหน้าหนาว
ใช่ค่ะ หลอดเลือดไมเกรนหรืออะไรอย่างนี้ได้หมด
อ่า อืมใช่ค่ะเรื่องของไหลเวียนของโลหิต
ใช่ไหมคะค่ะ ใช่ค่ะก็เดี๋ยวเดือนหน้านะคะ
เนาะ
เรามาติดตามของปีขานกันใหม่นะคะ อันนี้เป็นประจำเดือนของพฤศจิกายนนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ